สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา YEC จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ กรีนค่ะ
พี่โชติครับ
พี่หนุ่ยค่ะ
ผมจุ้ยครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา YEC ฉะเชิงเทรากับรายการ YEC ตีสนิทค่ะ จะพามาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ โดยคอนเซ็ปต์ของพวกเราคือที่ไหว้พระเพื่อความศรัทธาและอาหารอร่อยค่ะ สำหรับสถานที่ที่ใครๆมาฉะเชิงเทราจะต้องนึกถึงนะคะ หลาย ๆ ที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราเริ่มต้นกันเลยค่ะ ที่แรกค่ะ วัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะ ความเป็นมาของที่นี่นะคะ เดิมมีชื่อว่าวัดหงส์ค่ะ โดยสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันมีสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีค่ะ
สำหรับความสวยงามภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันชมภายในคลิปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม
เนี่ยครับก็หลวงพ่อโสธรนะครับก็จะมี ความงดงามนะครับของพระอุโบสถนะครับ เป็นพระอุโบสถหินอ่อนทั้งหลังเลยนะครับซึ่งอลังการมากนะครับ
ครับ เออพี่โชติครับสำหรับการที่จะมาสักการะบูชาที่เนี่ยครับผมเห็นหลายคนเลยครับ ถือตะกร้าอะไรมาก็ไม่รู้ครับพี่โชติอันนี้คืออะไรครับ
เป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นของที่เอาไว้แก้บนครับก็จะมี บนบานที่เป็นที่นิยมก็คือจะเป็นไข่ต้มนะครับถ้าเราเข้ามาเส้นวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยเราก็จะเห็น ร้านไข่ต้มเนี่ยมีเป็น โอ้น่าจะเกินยี่สิบร้าน
ผมผมเห็นเยอะมากเลยนะครับตลอดข้างทางเลย
เยอะเยอะเยอะมากครับก็คือคือจอดจอดแวะซื้อไข่ต้มนะครับแล้วก็เอามาแก้บนหลวงพ่อโสธรครับ
ครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในภายในอุโบสถวัดหลวงพ่อโสธรนะครับผมซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ
ถ้ามาที่นี่นะครับก็คือ เอ่อ เราก็จะมาไหว้ตอนเช้านะครับส่วนส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเอ่อเอาของที่เป็นแก้บนนะครับก็จะเป็นไข่ต้มเนาะที่นี่ที่นี่จะ นิยมไข่ต้มกันนะครับก็จะมีร้านไข่ต้มเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ที่นี่นะครับก็ ตั้งใจมาขอนะครับก็ คาดว่าน่าจะถูกใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหลวงพ่อโสธรครับ
ค่ะและสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ที่ต่อไปที่พวกเราจะพามาค่ะ คือสถานที่ที่เป็นที่ตั้งประดิษฐานของพระพิฆเนศองค์ยืนรูปสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ วัดความสูงจากฐานถึงปลายสุดนะคะ สูงที่ประมาณ สี่สิบ เมตรค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ โดยระยะเวลาเดินทางจากตัวเมืองฉะเชิงเทรามายัง พระพิฆเนศองค์ยืนแห่งนี้เป็นระยะเวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ
หากท่านใดที่สนใจนะครับที่นี่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้มีแค่พระพิฆเนศอย่างเดียวนะครับผมยังมีเทพต่างๆนะครับให้เราสักการะบูชานะครับผม ก็อยากรู้ว่าบรรยากาศจะเป็นไงเดี๋ยวพวกเราจะพาไปชมกันครับ
เดี๋ยวเราจะวน สามรอบนะครับ แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐาน นะครับ
โอเคครับผมก็นี่เป็นแลนด์มาร์คอีกที่นึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ต้องแวะมาที่นี่เลยครับ ก็คือ ปากหม้อเจ๊พรนะครับผม เป็นร้านที่ดังอีกร้านหนึ่งนะครับ ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ ฝั่งตรงข้ามพวงทองอำเภอพนมสารคามนะครับ อ่าครับผมก็ การกินปากหม้อที่ถูกต้องนะครับ ก็จะกินเป็นตัวต่อตัวอย่างนี้ ที่ที่ชาวแปดริ้วจะรู้จักกันดีก็คือเป็น ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ เขาจะกินมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วใช่ไหมครับป้า ก็จะกินตัวต่อตัวอย่างเงี้ยเนาะ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าใครไม่พอก็สั่งเพิ่ม เป็นคล้ายๆเหมือนกับโอมากาเสะของญี่ปุ่นนะครับผมเอาละครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ ในมื้อนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับปากหม้อเจ๊พรนะครับอย่าลืมมาแวะทานกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับ หวังว่าจะได้พบทุกท่านเร็วๆนี้ครับขอบคุณครับ